สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง เอฟ ซี ครับผม บรรยากาศยามเช้าๆครับ ช่องร็อกกี้อินดี้สายจ๊วดครับ นี่ก็พาพี่ๆน้องๆอยู่กับบ้านนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปหลายวันครับ เนื่องจากว่าผมไปทำธุระมานะครับ ไปลงทะเบียนฉีดวัคซีนนะครับ ไปเอาวัคซีนนะครับ เจ้าอินดี้ก็จอดอยู่นี่ครับ จอดมาสี่วันแล้วนะฮะ สี่วันห้าวันนะครับ เดี๋ยวก็อยากจะเช็คครับ จะเช็คเจ้าอินดี้ซะหน่อยวันนี้ แล้วก็ฝนก็ตกมาสองสามวันติดแล้วครับ ที่บ้านนะฮะ ฝนตก โอ้สลักจะหลุดนะเนี่ย แต่คอย ไปยังไงเนี่ย <laughs> ไปยังไงนะพี่น้อง จะหลุด เดี๋ยวต้องหาค้อนมาตอกครับ ตอกก่อนนะครับ พอดีผมไปทำธุระมาครับ ก็เลยไม่ได้ทำคลิป ไม่ได้ลงคลิปให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ นี่ก็กลับมาครับ แต่ว่างานก็ยังไม่ได้ไปวิ่งอะไรกับเขาเลย เนื่องจากว่าพอดีฝนตกครับ ฝนตก เมื่อวานก็ตกทั้งวันครับ เมื่อวานก็ไม่ได้วิ่งกัน วันเมื่อคืนนี้ก็ตกอีกครับ เมื่อคืนก็ตกอีกคืนก็ตกลงมาทั้งคืนเลยนะ น่าจะไม่เข้าแล้วนะนี่ก็อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือของรถเกี่ยว โอ้ มดแดง นี่ก็จะเช็ครถครับ ไม่รู้ว่าจะมีงานให้วิ่งไหมวันนี้ ต้อง เช็คดูอินดี้ก่อน อันดับแรกเลยคือต้องดูน้ำครับ เนื่องจากว่า ท่อหม้อน้ำผมเป็นตามดนะ แล้วทีนี้ วันนั้นอ่ะ ความร้อนมันขึ้น ยังไม่ถึงเที่ยงเลยความร้อนทำไมมันขึ้นเร็วจัง ผมก็เลย เปิดดูนะครับ ปรากฏว่าท่อน้ำเป็นตามดแล้วน้ำมันออกครับ ผมก็เลยแก้ปัญหาโดยการเอา เทปพันสายไฟไปพันท่อหม้อน้ำไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะยกหัวให้ดู แล้วก็พอตกบ่ายมา <laughs> นี่ครับ เที่ยวสุดท้ายเลย ทำไมเจ้าอินดี้มัน ถึงได้ลอยขนาดนี้ ที่ไหนได้ครับ บางโคนหลุดครับ โคนหลุด แต่ว่ามันไม่หายครับ มันไม่หาย ผมก็เลยถอดออกแล้วก็ฝากไว้ที่ บ้านบ้านป๋าจ่อย ดูมันกินยางผมนี่ นี่เป็นร่องเลย มันหลุดครับ ตรงนี้เหล็กมันขาด นี่เห็นไหม เหล็กมันขาด ขาดแล้วมันตกลงมา ตกลงมาแล้วก็มันก็มา ข้างหลังมันไม่ขาดใช่ไหมมันก็มาพาดอยู่ตรงนี้ มันก็ครอบครอบไว้เลยครับ ครอบไว้ ผมก็วิ่งอย่างเดียว ผมไม่รู้เรื่องเลย ดูมันกินยางนี่ เป็นร่องลึกเลย แต่ก็ไม่ได้เกิดความเสียหายอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวจะยกหัวอินดี้ดูก่อน นี่ครับ ยกหัวเรียบร้อย อันดับแรกเลย จะดูน้ำครับ น้ำเป็นไง โอ้ยังอยู่ครับ น้ำอยู่ น้ำอยู่ หลังจากที่นี่ครับ เป็นตามดอย่างนี้นี่ นี่ นี่ผมก็เอาผ้าเทปพันสายไฟพันไว้อย่างนี้ครับ นี่ นี่ อยู่เลย นะ แต่ว่า ไม่น่าจะ อยู่ทนเท่าไหร่ ดูนี่เห็นไหม มันเป็นตามดอย่างเงี้ยเนี่ย มันก็ซึมซึมออกครับ ผมก็ยังงงเลย อยู่ๆมันเป็นตามดซึมออกเฉยเลย ทีนี้ท่อมันอะ ท่อมันยาวลงข้างล่างนะ ท่อมันยาวลงข้างล่าง สงสัยต้อง ไปซื้อมาเปลี่ยน แต่ถ้าไม่มีก็คงต้อง ซ่อมเอา น้ำมันเครื่องขาดไปนิดหน่อยครับ ขาดไปประมาณครึ่งลิตร เนี่ยซีลตัวนี้ผมรั่ว ซีลปั๊มลม มันเลยทำให้น้ำมันเครื่องขาด นะครับ ส่วนเครื่องยนต์ก็ปกติครับ แห้งไม่มีอะไร เดี๋ยวจะได้ถอดกรองมาเป่า เอาน้ำมาเติมก่อนสักหน่อยหนึ่ง ก็ โอเค ผมว่าจะ ล้างหม้อน้ำอยู่ นะครับ เดี๋ยวให้ให้จอดจริงๆก่อน ก็จะล้างหม้อน้ำนะครับ ทางให้เดินรอดนะนี่ จอดรถสักชิดเลยผม ต้องคอยเติมน้ำตัวนี้ไว้ตลอด เพราะว่ามันยังดูดอยู่นะครับ นี่ครับตอนนี้ต้อง ต้องเติมให้เต็มอย่างเดียวนะ ต้องให้เต็มอย่างเดียวโอ้แมลงภู่ แมลงภู่แมลงภู่ ตัวนี้ก็ โอ้แตกหมดแล้ว สงสัยต้อง เปลี่ยนรองเท้าแล้ว เพราะหัวมันโยกครับ ต้องทำให้หัวมันไม่โยก ไม่งั้นมันก็จะดังกะกะกะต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 ะ รถคันเกือบล้าน อยู่ได้เพราะรองเท้าแตะหนึ่งคู่ เรียบร้อยครับ เช็คน้ำมันเช็ค น้ำเรียบร้อยนะ ก็ ทีนี้ก็จะ เป่ากรองนะครับเดี๋ยวปั๊มลมอยู่นั่น บรรยากาศยามเช้าๆครับบ้านนอกบ้านนาครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูข้าวกันครับ แต่ว่าไม่ใช่ข้าวผมนะข้าวผมเขียว เขียวแล้วข้าวผมขึ้นสูงแล้ว หยางหนูกิ้งเป็นหยาง นะครับหลานสาวครับ เป็นอะไรจ๊ะ เออโอ้คือปากแดงเถอะวะ หนูกิ้งคือปากแดงแท้ <laughs> ไปแล้วครับ หลานสาวนะครับ อันนี้ข้าวก็กำลังขึ้นครับ เริ่มขึ้นแล้ว ข้าว เริ่มเขียวขจีแล้วครับตรงนู้นก็เขียวหมดแล้วนู่นนู่นของผมเขียวๆอยู่นู่นครับนู่น นาติดบ้านอย่างนี้สบายหน่อย ครับแต่แถวนี้นี่ผมไล่เกี่ยวหมดเลยแถวนี้ไล่เก็บเกี่ยวหมด นู่นก็เขียวแล้วครับของผมเขียวๆนู่นครับนู่น มองดูนะเขียวๆอยู่นู่นแหละ นะครับ สิบเอ็ดไร่ ข้าวขึ้นแล้วครับ โอ้บ้านนี้ทำอะไรกัน <laughs> ครบแล้วบ่มื้อนี้ <laughs> นี่ครับ ฮะ เครื่องมือ เออแจ๋ว <laughs> ออกอาละวาดได้ที่วันนี้ เสียงหยังอยู่นี่
เขียนน้อย
อยู่ไสอ่ะ
อยู่นี่ละ
ไปไต่มาติ
ไปน้ำมักพาดลูกบักดันมังหัน
โอ้ โอ้ ไต่ลอย
เออ
อ่าห้องนี้
บ่ยากยังว่าจังหน่อยกะสิมีผู้อื้ออื้อมาอีกดอก
เอ้
เออใส่บ้าน <laughs> นั่นเด้น่ะเอาแม่ก็เจ้าเบิ่งแน่ <laughs> เออ
โอ้ โอ้พี่น้อง จักเขียดจักอึ่งกองกันเอเล่เลยอันนี้อึ่งน้อยตัวนี้ แม่นบ่
เออ จังหน่อยจังหาเบิ่งน้องก็อีจงอื้อนั่น
เอาเขาเอิ้นเขียดตินี่
เออนี่ล่ะเขียด
เอา ผมนึกว่าอึ่งน้อย
เขียดน้อย
โอ้พี่น้องผมก็นึกว่าอึ่งครับนี่ มันคืออึ่งเนาะ
อึ่งถ่ายเบิ่งน้องค่อยจงหุ่น
โอ้ยมันห้องแตกเซลเซล เมื่อคืนนี่เขียดยังเขียดโม่วะที่เป็นคือกบไหม
อืม
แต่ว่าตัวบ่ใหญ่เท่าโบมือนี่ล่ะ
เออใครจับมา
เต้นมาจับน่ะเอิกผมบับโลด นอนอยู่
ไม่มาจับมา
อืม อืม ครับ
เขียนโม่ตัวน่ะ
เฮียนหนาครับ
ก็คือกบน่ะ
นี่ บรรยากาศครับ
เผลอๆขนาดเต้นมานั่นว่ามันนั่นเขียดตะปาก
บ่บ่บ่โกอันเขียดนี่อยู่
มันมันมึงนอนอยู่ใส่มันจะ
นอนอยู่ในเฮียน
เต้นเขามาหา
ไข่ตุปุอยู่ขี้ดินเต็มโตอยู่
บ่
หมดมาจังไดเว้ย
เขียนโม่เขียนโม่ข้างแนว
อู้ตาย นี่ครับ อืมเข้าไปเข้าไปไต่เมื่อคืนนี่เนาะ เขาจะเอาไปไต่มาเมื่อคืนนี่ครับ
ไปไต่อึ่งอะไรมันบ่ได้อึ่งมันได้เขียด
บ่ไปหาไต่อึ่งบ่ได้อึ่งได้เขียด
แมน อึ่งบ่มี
โอ้มันมันอีหยังกันก็อยู่นี่สองคนนั่น
เออให้แนวนี้เขาเรียนเก่ง มาพอสามหนูก็ถามเสียงดังคนนี้
เฮ้ย
มาพอสี่มัน
ว่าเป็นหยังกันน่ะ
เยี่ยมเขา
โอ้ยนึกว่าตีกัน
ไก่มวย
โอ้ยตายแล้ว นึกว่าตีกันเว้ย <laughs> นี่ครับบรรยากาศยามเช้าครับผม บ้านนอกบ่มีหยัง นี่ ผู้เฒ่าก็อยู่สิแหละครับเมื่อวานฝ่าวมา ไปธุระมาแล้วก็ฝ่าวมางานศพเพิ่น นี่ครับมื้อนี้ก็เลยลงคลิปให้เบิ่งครับ
ว่านท่านอยู่ติ
บรรยากาศ ท่านอยู่ ฝ่าหลังฝนครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปก่อนนะครับ เช้านี้นะครับบรรยากาศเช้าๆให้ดูแค่นี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวค่อยมาติดตามต่อครับพอดีจะคุยธุระครับผม บ๊ายบายครับสวัสดีครับ